เช็คระบบเบรกก่อนสตาร์ทรถเพื่อความปลอดภัย ลดการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายครับ วิธีการเช็คระบบเบรกง่ายๆก็คือ ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งให้เหยียบแป้นเบรกย้ำ สามถึงสี่ ครั้ง ปกติแป้นเบรกต้องแข็งและสูงขึ้น หากเหยียบย้ำแล้วไม่มีความแข็งของแป้นเบรกอาจเกิดการผิดปกติภายในหม้อลมเบรกครับ จากนั้นให้เหยียบแป้นเบรกค้างไว้ และทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แป้นเบรกจะต้องนิ่มหรือค่อยๆยุบตัวลงจนเกือบติดพื้น จากนั้นปล่อยแป้นเบรกแล้วเหยียบอีกครั้งเบรกจะต้องสูงขึ้นอยู่ในระดับปกติที่เราใช้งานตรวจแบบนี้ทุกครั้งก่อนขับรถจะปลอดภัยทั้งคนทั้งรถครับ ครั้งนี้ควรหมั่นตรวจสอบระบบเบรกว่ายังใช้งานได้ปกติหรือไม่ก่อนทำการสตาร์ททุกครั้งเพื่อเป็นการเช็คว่าไม่มีอาการเบรกจมเบรกแข็งหรือฝืดหรือรถโดนตัดสายเบรกหรือไม่อันจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิตได้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึง โตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ